กราบสวัสดีนะคะพี่วันนะคะแล้วก็เพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่บ้านจิตทิพย์นิพพานนะคะแล้วก็ ทุกท่านที่อยู่ทางบ้าน วันนี้นะคะบุ๋มหรือวิภานันท์เดวิสนะคะขอโอกาส มาร่วมสาธยายธรรมนะคะ วันนี้จะขอสาธยายธรรมเรื่อง อริยสัจ4คืออะไร แล้วทำไมเราต้องมาเรียนรู้อริยสัจ4รู้แล้วเนี่ยมันเพื่อประโยชน์อะไรนะคะ อริยสัจสี่หรือสัจจะที่ทำให้คนนั้นน่ะคนธรรมดาปุถุชนคนธรรมดานั้นน่ะ เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้านะคะตามความหมายของอริยสัจสี่ก็จะแบ่งออกมาเป็นประมาณ4ความหมายนะคะ คือความหมายที่1มันเป็นสัจจะที่พระอริยะทำให้เกิดแล้ว ถึงบรรลุมรรคผลนิพพานใช่ไหมคะข้อ1คือสัจจะที่พระอริยเจ้ารู้แจ้งแทงตลอด พระอริยเจ้านะคะเริ่มต้นที่พระโสดาบันนะคะพระโสดาบันก็จะเป็นผู้ที่เห็น หรือรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะคือเป็นผู้ที่เรียนรู้ปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะให้ได้เรียนรู้ทุก เหตุของความที่เราทำให้มาเป็นทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้แล้ว เหตุที่ทำให้เกิดของการดับทุกข์ว่าเราจะต้องปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8ยังไงนะคะฉะนั้นผู้ที่เป็นพระโสดาบันก็จะฝึกปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองข้ามจากปุถุชนคนธรรมดาไปเป็นพระอริยเจ้าขั้นต้นคือพระโสดาบันคือเป็นผู้ที่ได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยไม่รู้ไม่เห็นมาก่อนคือข้ามโคตรภูญาณไปฝั่งโลกุตตรธรรมนะคะ แล้วก็พระสกิทาคามีพระอนาคามี ก็จะเป็นผู้ที่ได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่เคยรู้เคยเห็นมาแล้วและก็ทำให้แจ้งต่อๆไปนะคะ ทีนี้คำว่าพระอรหันต์คือผู้ที่เห็น หรือรู้แจ้งแทงตลอดคือรู้สมบูรณ์ครบถ้วน ไม่สงสัยในอริยสัจสี่ข้อใดๆเลย รู้ทะลุปลุกโปร่งด้วยญาณปัญญานะคะหมดความสงสัยโดยสิ้นเชิงนะคะ ในเหตุของทุกข์ทั้งปวงทั้งอริยสัจสี่ทั้ง4ข้อนะคะ ในความหมายที่2ก็คือว่าสัจจะที่พระพุทธเจ้าผู้เป็นพระอริยะ นั่นหมายถึงว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะท่านเป็นพระอริยะผู้ที่เลิศที่สุดในโลก เลิศยังไงนะคะเพราะว่าท่านพระองค์ท่านนั้นอ่ะเป็นผู้ได้ไปเห็น ได้ไปรู้อริยสัจสี่ก่อนผู้อื่น นะคะท่านได้ค้นพบทุกข์เหตุแห่งทุกข์ความดับไปของทุกข์ ด้วยการสลัดคืนปล่อยวางความไม่อาลัยอาวรณ์ทั้งปวงนะคะไม่อาลัยอาวรณ์ในกองทุกข์ทั้งปวงเลยนะคะนั่นหมายถึงว่าราคะโทสะโมหะของท่านหายไป นะคะค้นพบ หนทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริงนะคะพอท่านรู้แล้วท่านก็เอามาบอกนะคะเอามาแสดงเอามาเปิดเผยให้พวกเราชาวมนุษย์โลกเนี่ยค่ะได้เข้าใจง่ายๆ ให้เข้าใจตามความเป็นจริงของโลกที่เราจะต้องพบเจอแต่เราอ่ะไม่รู้แจ้งแทงตลอดเราไม่รู้ว่าทุกข์จริงๆนั้นเราเจออยู่ทุกวันน่ะแต่ว่าเราไม่เข้าใจนะคะ ท่านมาแนะนำเรามาสั่งสอนเราชาวมนุษย์โลกนะคะท่านยังมีเมตตาไปถึงเทวภุมโลก มารโลกไม่ว่าจะเป็น นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานให้ได้เรียนรู้เข้าใจในทุกข์ทั้งปวงนะคะ แล้วก็ ความหมายที่3คือ เป็นสัจจะที่เที่ยงแท้ไม่แปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เราทุกคนรู้นะคะว่าเป็นทุกข์เราก็รู้แหละว่าทุกข์ในโลกนี้มันมีทุกข์ทางใจทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางใจตามความรู้สึกของเราคือเรารู้แต่ว่าเราไม่ได้มีความสุขมันทุกข์ข้างในมันใจมันเล่าร้อนรุ่มร้อนมัน รู้สึกว่าเหมือนเสียดแทงใจมันไม่สมปรารถนา มันสูญเสียของรักสองหวงไปอย่างนั้นนะคะเราจะรู้สึกว่าทำไมข้างในของเราใจเรามันถึงไม่เป็นสุขเลยนะคะแต่ถ้าทุกทางกายเราก็จะเห็นนะถ้าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในวัย ผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะถ้าเราย้อนกลับไปตอนเราเป็นเด็กนะเราจะเห็นเลยว่าทุกข์ในแต่ละช่วงวัยนี่ก็แตกต่างกันไปนะคะทุกข์ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เรามาเกิดเราก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็ต้องมีพ่อแม่คอยช่วยเหลือเราตั้งแต่เด็กจนเราเข้าสู่วัยรุ่นพอเป็นวัยผู้ใหญ่ วัยกลางคนวัยชราแล้วเราก็เริ่มเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายเห็นความแปรเปลี่ยน แปรปรวนของเขาคือความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะที่เป็นอุปทานขันธ์ทั้งหลายที่เข้ามาให้เราเห็นนะคะ แต่เราก็เห็นเนาะแต่ว่าเห็นแล้วเราก็เห็นไม่ถูกทั้งหมดน่ะเราเข้าใจไม่ถูกทั้งหมดแต่เราเห็นเราเข้าใจแค่บางส่วน เราก็เลยไม่รู้เท่าทันนะคะเหมือนวันเนี้ย เราไม่รู้เท่าทันว่าจริงๆแล้วเรา รู้สึกเราก็มีความสุขดีเนาะแต่จริงๆไอ้สุขเนี้ยจริงๆมันแค่เรามีความทุกข์น้อยนั่นเองนะคะมันมีความทุกข์น้อยทุกข์ที่พอทนไหว ทุกข์ที่ทนไม่ไหว ทุกข์ที่เราทนง่ายๆบางทุกข์นั้นทนได้ยากแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือทุกข์ใช่ไหมคะเราก็เลยมาถามตัวเองว่า เราอะอยากจะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติเพราะว่าเกิดเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่ากิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมก็ยังอยู่เป็นสัจจะนิรันดร์ของโลกของทั้งสามโลกอยู่ดีนะคะ ทีนี้ ความหมายที่สี่ก็คือว่าสัจจะที่ทำให้คนเป็นถึงความเป็นพระอริยะนะคะก็อย่างที่บอกว่าเริ่มตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีจนถึงพระอรหันต์ทำให้ เรานั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสไกลจากอวิชชา อกุศลกรรมทั้งปวงนะคะ คือเราได้เข้าไปรู้แล้วแล้วก็ไปเห็นแล้วแล้วก็เราลงมือปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8เพื่อให้เราเป็นผู้ที่หลุดพ้นได้จิตพ้นทุกข์ถาวร อย่างแท้จริงนะคะทีนี้ แล้วพอรู้แล้วอริยสัจสี่เป็นแบบนี้มันมีประมาณนี้แล้วเรา เรียนรู้แล้วเราได้อะไร เราเอามาใช้ประโยชน์ในการที่เราเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่เราอยากจะเข้าสู่คำว่าพ้นทุกข์ถาวรได้ยังไงประโยชน์ของเขาก็มีนะคะประโยชน์ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราจะเข้าใจว่าประโยชน์ของการเรียนรู้อริยสัจสี่ก็คือ1นะคะทำให้หยุดการท่องเที่ยววนเวียน หยุดการท่องเที่ยวในสังสารวัฏนะคะ เพราะถ้าเรารู้แล้วเราจะได้หยุดการเกิด มันก็สามารถหยุดการตายได้มันทำให้เราปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการทั้งปวงเพื่อกลับไปเป็น คือเพื่อกลับคืนสู่สภาวะอมตะ ธาตุแท้ดั้งเดิมของเรานะคะ ทีนี้ข้อ2ก็คือทำให้ไม่ประสบกับภาวะที่ไม่น่าปรารถนาอันนี้ก็คือเพื่อให้เราเรียนรู้ ว่า ถ้าเรารู้อริยสัจสี่แล้วเราจะไม่ไปเป็นผู้ที่จะต้องไปเกิดจากนี้ไปเราจะไปเกิดเราจะไปไหนเราจะไปเกิดเป็นอะไรเรามั่นใจได้ยังไงว่าเราจะไม่ไปในมารโลก คือเปรตคือนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานเราไม่มั่นใจใช่ไหมคะเราเลยรีบทำชาตินี้ของเราให้จบกิจให้ได้แม้วันนี้เราจะยังไม่ถึงแต่ถ้าเราไม่หยุดเดินวันหนึ่งเราต้องถึงแน่นอนนะคะ ข้อ3ก็คือทำให้เป็นผู้ที่มีความแน่นอน นั่นหมายถึงว่าเราจะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะรู้ว่าเราจะทำเหตุให้จบได้ยังไง ให้รู้แน่ๆว่าตายแล้วเราจะไปไหน เราจะปฏิบัติตัวของเราให้เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานให้ได้ตามที่เราปรารถนานะคะ แล้วก็ข้อ4คือทำให้ไม่ไปสร้างทุกข์หรือความเร่าร้อนรุ่มร้อนให้แก่ตัวเอง นะคะคือแล้วก็เราจะไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็เบียดเบียนตัวเองหรือคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักนะคะทำให้จิตของเราเป็นสุขอยู่ในความสงบ แล้วก็ ไม่เข้าไปวุ่นวาย กับสิ่งทั้งปวงเราจะแยกออกได้เลยว่าณปัจจุบันนี้เรามีความทุกข์อยู่ประมาณนี้เราจะทำยังไงหนอให้จิตของเราเป็นอุเบกขาให้เรามีความรักความเมตตาความสงสารแก่ผู้อื่นเราจะทำได้ยังไงมันต้องมาปฏิบัติตัวเองนะคะ ค่ะ ทีนี้ข้อ5คือทำให้เราเป็นผู้ที่มีหลักยึด ก็คือว่าทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงนะคะ ไม่คอยนะคะไปจับจ้องจับจริยาผู้อื่น คือให้เราหันมาดูแลจิตใจของเราเองนั่นแหละ คือดูว่าณวันนี้เราหลงไปปรามาสใครไหมเรารู้สึกคิดไม่ดีไหมคิดอกุศลไหม เราจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยการเริ่มต้นง่ายๆก็คืออาจจะดูลมหายใจไปก่อนคือดึงจิตกลับมา เพื่อปฏิวัติตัวเองใหม่ถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไม่รู้จะฝึกตอนไหนฝึกตอนที่แก่กว่านี้หรือร่างกายสังขารก็จะร่วงโรยไปเรื่อยๆณวันนี้ปัจจุบันนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดเนาะที่เราจะต้องแบบว่าหันมาปฏิวัติตัวเองนะคะ แล้วก็ข้อ6คือมาทำที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ คือเรารู้แล้วแหละว่าทุกข์มีทั้งทางกายและก็ทางใจนะคะสาเหตุของทุกข์ รู้แล้วว่าถ้าจะทำให้สิ้นไปแห่งทุกข์เราต้องปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8นะคะอันนี้อาจจะไม่ได้สาธยายลงไปในรายละเอียดลึกๆนะคะแต่ทำให้เรารู้ว่าเมื่อเรารู้อริยสัจสี่แล้วเรารู้ประโยชน์ของมันแล้วเราจะได้ตั้งอกตั้งใจนะคะว่า เราอ่ะจะต้องทำให้เห็นให้ได้ให้เข้าได้เข้าถึงให้เห็นด้วยปัญญานะคะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นทุกข์เราจะไม่ไปหลงยึดมันไว้นะเราจะไม่หลงอยากได้ไปครอบครอง เราจะได้รู้ว่าอันไหนคือที่พึ่งอันเกษมอันไหนคือที่พึ่งอันที่สูงสุดและปลอดภัยที่สุดของเรานะคะก็คือพระรัตนตรัยนะคะคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะแล้วก็ หันมาดูแลจิตใจของเราให้มากเพื่อเราจะได้ไม่ลุ่มหลงในสามโลกต่อไปให้ได้เป็นผู้ที่มีจิตพ้นทุกข์ถาวรต่อไปนะคะแล้วก็ การสาธยายธรรมในวันนี้บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการที่ลูกนั้นได้สาธยายธรรมลูกขอน้อมถวายแด่พี่วันนะคะถวายแด่องค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์แล้วก็ถวาย แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทพเทวดาคุณทุกพระบาททุกพระองค์เมตตารับบุญกุศลของลูกแล้วแผ่บุญนี้ไปถึงทุกเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติของลูกแล้วก็ไปถึงเพื่อนทางจิตมิตรที่ธรรมทุกท่านนะคะหาก ทุกท่านนั้นจะได้รู้หนทางพ้นทุกข์และก็มีความสุขพ้นจากทุกข์ทั้งหลายพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ได้กลับพระนิพพานเป็นที่สุดสูงสุดในชาติปัจจุบันและหากกรรมอันหนึ่งอันใดหรือว่าสิ่งที่พูดออกไปแล้วไม่ถูกจริตท่านผู้ใดก็น้อมกราบขอขมากรรมไว้หน้าที่นี้ด้วยนะคะกราบขอขมากรรมไว้ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
สา สาธุ
สา
สาธุ
สา
สา
ธุ สาธุ
มิ